หัวเตอหัวเตินผุนทัน โอ้ยว่าเบิ่งเองหยังอีหยังว่าเบียดกูนั่งหยังไปอีกได้บ่า บ่หูจักหนังเนาะสะกิดไปไหนกับบ่หู สะกิดไปไหนกับบ่หูจัก นี่ล่ะทำพ่อพอคือไข่เบิ่ง บ่หูจักอีหลีว่าซั่น มองด้วยตาเปล่าไม่รู้จริงๆนะพ่อ นั่นน่ะพ่อได้หายอีนั่งหลาหูจัก เวลาจิตคนออกจากร่างมันเป็นจังไหน ข้างมึงนั่นน่ะเห็นว่าพ่อไปทำให้ดูเห็นไหม
อืม อืม
พ่อจะกินขัวแม่งมาค่ะ เอิ้นใช้อีนั่งกำกอยกับว่าติ่งขึ้น ว่าไม่ไผแต่ยินเสียงพอจักคน เอิ้นใช้อีนั่งนางนอนนั่งเธอยิ้มยกผู้เดียวผมว่ามันเป็นอย่าง คักไง นางมาหายิ้มเราด้วยวันยิ้มเราด้วยยกผู้เดียวว่ามีแนวเฮ็ด พ่อกับเออยิ้มยิ้มมาขวแม่งให้พ่อกินลูกใช้เกลือเข้มๆเฉยบานหนัง เงี้ยแถวก็ผู้เดียวอันนี้ก็ได้โอ้ เออจังไรกับว่าติ่งขึ้น โอ้พ่อกะว่า ว่าใจแท้ว่ามีไผเห็นพอตัวพอว่า เอิ้นจังไรกับว่าติ่งขึ้นเอิ้นจังไรกับว่าเห็น ก็คือการกับกระเป๋านั่นแหละเห็นว่า
อืม
จิตวิญญาณไม่มีใครมองเห็น แต่ว่ามันคือเห็นทันพอเอาว่ามันคนได้กล่องเลยเห็น แรงว่า แรงวิบหวังพ่อกับว่าถือว่าหันเห็น
อืม
นั่นแหละคือกระตุ้นนะลูกกระตุ้นให้ลูกหลานรู้ไง มือนางอีนั่งหลาแม่ว่าพ่อก็เลยว่าไปยิบเอาตรงนี้ยิบเอาตรงนี้ กำลังจะโชว์พูดเรื่องอื่นเฉย ยิบเราตาวิ่งมาแล้วคุณไปว่าขนมต่างป่าคุณไปทั่วทิศทั่วแดน กระเป๋าใครตัวว่าแรงต่ำนาเอา นั่นนะเพราะฉะนั้นพิจารณาเบิ่งแล้วลูกเนาะ พิจารณาดูก่อนจะคิดก่อนจะทำก่อนจะตัดสินใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมีที่ไปและก็มีที่มา
อืม
มั่งล่ะ ดูชื่อๆมันเป็นไปได้ว่าฉัน
อืม
เดือนนี้มันแรงจะเชื่อว่ากระเป๋า
มีเก้าศูนย์เก้าสี่ห้าศูนย์ปู
โอ้หูจักเนาะบาท
โอ้คักเลยบาดนี้
เกือบว่าท้วนเนาะ
อืมแดงครึ่งครึ่ง
เออ
หาเห็นแล้วปู
หาเห็นไว้หวานพ่อก็ยังบอกคือมันได้เขียนไว้
อืม เก็บไว้น้ำปูแล้ว
วันกระเป๋าแล่นวาง
กระเป๋าแรก
คักแน่ วันที่กระเป๋าออกถึก
อืม
อืม
มา
กระเป๋าออกสึก
จังว่าจัง
อืม
อืม
เห็นว่านั่งตรงนี้เห็นมันแรงจากมือวะ ให้พ่อถามว่า เป็นอย่างว่าที่เช่าที่กระเป๋ามันต้องแรงทีเดียว
กระเป๋านี่บ่สิมาซอยสร้างประตูโค้งปู <laughs> บ่แน่เด้
แต่เท่านั้นแหละมันอายุในกระเป๋าเนาะ
กระเป๋า
ขั้นว่าเฮ็ดจังสิสิหูว่าค่ะ
อืม อืม
คือว่าร่ำจามจ้าไปทั่วที่ทั่วไป
อืม
กับพระขันกันทั้งเกตทั้งตาเลยไหม
อืม อืม
เออถ้ามองคิดบ่ได้มือเขาก็คิดได้อยู่เลยจ้ะคิดในโทรศัพท์เบิ่ง
อืม อืม
โอ้จักว่าล่ะคิดเลย
คิดไปคิดมาแล้วปู่
เขาคิดเอาจังเลยไม่ต้องใช้สมองใช้มือ
อืม
ใช้มือคิดก็ได้ดอก บ่ได้ยากได้ท่าอีหยังล่ะ บ่ได้เว้ายากเว้าท่าอีหยัง แม่ครูโชว์ลอตเตอรี่ตัวไหนเนาะวันนั้นน่ะ
อืม
ก็เปิดดูเองสิ
งานปู่เปิดไปเห็นรถปู่
เห็นมือเจอ
เฮ็ดมือเจอเลย
ผู้ว่าเห็นก็คือผู้ว่าไม่ตาเท่านั้น
โซ่คักเลย
แม่งไอ้หนีเลยคันไม่ตาเห็นหมดเลย คันตาบอดบ่เห็น เห็นบ่ เห็นอยู่บ่อยากถือว่าท่านเบาไงอยู่เลยผู้รักคน บอกได้บอกดีบอกได้คู่มือคู่เว้นว่าท่าน ผู้ถามก็ถามได้ถามดีถามได้คู่มือคู่เว้น พ่อก็ได้เบาคู่มือคู่เว้น กินมะพร้าวก็กินได้คู่มือคู่เว้นคือกัน คือกันกับลูกหลานน่ะกินข้าวก็กินคู่มือคู่เว้นคือว่าเท่ากินจักมือเลย มันอดบ่ได้ว่าท่าน มันเอาจังทัน ลูกหลานถามพอพอกะอดบ่ได้ก็ได้เว้าให้ฟังทันที บาดนี้พิจารณาเบิ่ง พิจารณาเบิ่งแล้วลูกเล่าเออมันควรอยู่หม่องเก่ามันนั่นล่ะมันบ่ไปทางไหนหรอก เลขเขาขอกไปหมดแล้ว ไม่อยู่บริเวณมันนั่นล่ะ พิจารณาดูพิจารณาทองแล้ว ว่าอะไรสมควรเอาสมควรบ่เอา ว่าเรื่องมันสมควรมันน่ะพอว่า พอเราอย่างขึ้นมาคือหมดว่าท่าน แม่แต่โอเคนั่นคือเลยว่าท่านว่า โอเคมันเถียจังไหนมันโอเคจัง พอเราจังที่กับคือว่าท่าน โอเคกับคือ บาทนี่แห้งคือหลายตัวหนึ่งบาท คือหยังบาทคือ อันนั้นมันปิวออกมาแล้วพอแห้งคือคักว่าท่าน
โอ้ อืม
จังไร เลขถ่ายบ่อึดบ่อยากเงินเป็นหมื่นเป็นแสนมาปิวเราหาหนึ่งเจ็ดว่าท่านว่า เออเมื่อถือไป แต่งข้ามหมากอาทิตย์เก็บข้ามแต่งขันหามาคือตรงคักตรงแน่ อันนี้แห้งคือคักว่าโอเคว่าท่านว่า ผู้ละคนเขาสังเกตได้ ผู้ละคนเขาสังเกตแม้ว่าอีนั่งมาก น่าหนามันคือเลย บ้าท่านว่า ถ้ากูเริ่มทับสนอีกแล้วหวานว่าท่าน กูแห้งชื่อว่าไรรู้ชิวเกตว่าท่าน ผู้ละคนว่านะ เราเรื่องมันตรงกันนี่ เราเรื่องการคือ เราเรื่องเข้ามาก็คือเราเรื่องเงินปีเรามากก็คือ ว่านี่เราเรื่องผู้แก่เรามาก เลขท้ายกับที่หนึ่งบันมาหาแห้งๆคือขักว่า
อืม
เตะเขาโกแต่ว่าชวนมา
อืม
นี่ละโตกูมาคักคัก
อืม
ห้าหนึ่งสี่หนึ่งนี่ละว่าฉันว่าหา
อืม
ไอ้แห้งเนาะปู่เนาะเพิ่นเพิ่นเพิ่นสายบุญปู่
แห้ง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  เพราะว่าสายบุญพ่อมานะลูกนะ
อืมสาธุค่ะ
เขาแห่ตนเงินมา
แม่นค่ะปู่
ให้ตนเงินว่าไทยถ่ายรถขั้นนั้นมา รถขั้นนั้นก็คือให้โชคให้ราบให้โชคให้หมานพอกระท่วงว่าจังสิก็ให้หมานอีหลีนะขั้นว่าหมานว่าสามารถที่แก้ตรงเงินมาถวายทางบุญได้แล้วเพราะฉะนั้นคิดแต่ละหน้าเบิ่งแล้วลูกเด้อนั่นล่ะรถขั้นขาวขาวเตี้ยเตี้ยไม่นอกบ่ไงเออ
อืม ห้าหนึ่งสี่หนึ่งปู่
แม่ตั้งตำรวจจับเขายังพอกล้าจับเลย
อืม
จะเอาเงินไปทำบุญน้ำอีพอโบกมือผ่านผ่านตลอด
รวบบุญมาอีกพุ่นละปู่เพิ่นว่า
ร่วมบุญไม่ถือยังไงมาคือใจดีแท้ผู้ใดเนาะจะเอาเงินไปตกรางวัลหายด้วยมาช่างกะให้บุญน้ำพอยังไงมาวันผู้ใดคือใจแท้รายงานตัวด่วนนะถ้าออกมาวันนี้เออผมนี่ราคาปฏิวัตินั่นแหละผ่านได้เห็นไหมผ่านได้เลยอีนั่งหลาว่าที่ไปหาปูที่ไปทำบุญเออว่าจับดอกว่าจะไปถ้าว่าเขาตรวจสอบตรงนี้คือว่าผ่านมาผ่านนี้ตรวจสอบว่ารถท้ายรถผ่านไหม
แก อืมโอ้
เขาก็เลยบอกว่าผ่านเลยครับผ่านเลยครับผ่านเลยครับเขาว่างี้ใช่ไหมถูกต้องไหมเพราะขี่ไม่เกินเก้าสิบบอกคืออีรถอีนั่งอีสมพ่ออีนั่งสมพ่อขี่รถไก่แรงรถต่างว่าสามร้อยห้าสิบเห็นว่าพอว่าของอีนั่งสมพ่อตำรวจก็เริ่มจับว่านี่พอกับว่าขาแรงเก้าสิบผ่านตลอดเห็นว่ารถคันนี้เขาแรงผ่านตลอดเพราะว่าถึงตั้งด่านเขาก็ให้ผ่านเพราะว่าวิ่งแค่เก้าสิบรู้ไหมวิ่งแค่เก้าสิบเขายังฝากเงินมาทำบุญเลยคนอะไรแต่ใจดีขนาดนี้ดีขนาดนี้ก็มีนะ
จ้า
ผ่านว่าจังไม่รู้จะจับตรงไหนตรงไหนก็ไม่น่าจับว่าจังว่าวิ่งก็วิ่งไม่เร็วแค่เก้าสิบเองท้ายรถก็ช่วยช่วยว่าจังเขารู้ใครพอไหมผ่านนะครับผ่านนะครับว่าท่านว่านั่นแหละอะไรก็ได้ราบรื่นเพราะว่ามันผ่านนะถ้าว่าผ่านแสดงว่าว่าราบรื่นถ้าถูกจับก็แสดงว่าว่าราบรื่นผ่านแสดงว่าผ่านผ่านแสดงว่าโอเคอ้าวมันยังอีกเข้าอีหยังอีก ว่าเท่านี้ก็ยังทำมึง ว่าถ้าว่าผ่าน แค่นี้ผ่านแค่นี้ พ่อมันก็มีเสียงชอกแทกแดงนั่นแหละคนมันหันใจเป็นว่าจังว่า
อืม
ที่ให้เงียบกระโดดว่ามัน ร้องรับกีเต้นพ่อว่าค่ะ ก็มีเสียงหัวเราะมีเสียงร้องไห้มีเสียงไอมีเสียงจามหน่อยสิว่าจังว่า เสียงกินน้ำมะพร้าวมุ่นน่ะ
อืม
ไม่ทุกอย่าง แม้แต่เช็คกระดาษกับควักขักควักขักเขียน เออให้ยังไม่เขียนวะ มาทางเป็น แต่ว่าจะไปมีปากเสียงกับผัว นะเมื่อวาน ไม่นะไม่แน่นะ มึงห้ามเสียงดังกับกูนะวันนี้กู